โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ItsIceZ กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดใน EP ที่ 2 กันนะทุกคน เย้ ซึ่งวันนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลย ก็จากเมื่อคราวก่อนที่หาถ้ำไม่ได้ใช่ไหมทุกคนก็ ตอนนี้ผมก็ได้แร่ทองด้วยใช่ไหมก็แล้วบล็อก netherite ไม่ใช่ดิ คือได้บล็อกอะไรแล้วอ่ะสีแดงๆทุกคน คือมันสามารถ craft อาวุธได้นะทุกคน เดี๋ยวก็จะไปหามันเลยนะทุกคนเฮ้ยถ้ำหาไม่เจอเลยทุกคน มันเป็นอะไรที่หายากจริงๆเลยนะทุกคน เราก็ต้องขุดต่อไปนะ เฮ้ยเฮ้ย ได้มาประมาณกี่บล็อกแล้วอ่ะ คือถ้าผมพูดไม่ชัดหรือผมพูดไม่ได้ยินยังไงผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะทุกคนนี่ตอนนี้ก็กำลังขุดบล็อกอะไรอ่ะ ฮะ ผมอ่านไม่ออกอะทุกคนผมต้องขออภัยกันด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย เจอบล็อกแมกมาแล้ว โอ้ย เจอบล็อกแมกมาแล้ว เฮ้ยประตูมิติก็ยังใช้ไม่ได้ ขุดได้ไหมเนี่ย ลองดู ลองดู เฮ้ย ขุดได้ทุกคน เฮ้ย ดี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 ทุกคน ผมสามารถขุดได้ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยทุกคน ถ้างั้นผมก็ต้องขอข้ามในช่วงที่ขุด obsidian เสร็จแล้วนะก็ตอนนี้ผมก็ได้ขุดบล็อก obsidian ไปแล้วนะ นี่ได้ทั้งหมด 14 อันนะ ก็เป็น pickaxe อะไรที่ดีจริงๆนะ ก็ได้บล็อกแมกมามา 9 บล็อกด้วย น่าจะ craft เกราะได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ก็ขอขุดต้นข้าวก็เลยกัน เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย ได้มาแล้ว นี่ ได้มาแค่3อันเองทุกคน เฮ้ย ดูเหมือนว่า NPC จะแย่งของเราไป แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถเอามาจากในนี้ได้อยู่ดี แล้วก็แค่ขุด เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเอ้ย ค้างมากทุกคนตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอพวกคนป่า โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยผมก็ต้องไปให้พ้นก่อนนะทุกคน โอ้ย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 กลับไปที่บ้าน สไตล์ ItsIceZ ของเรากัน นี่ แล้วก็มาแล้ว โอ้ย ก็เราก็จะมาคราฟ อาวุธของ บล็อกนี้กัน ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว อะไรอ่ะ ขวานที่คราฟได้จากฐานนั่นเหรอ โอ้ดาบ obsidian ไม่เอา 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 นี่เราได้มาแล้ว นี่ ดาบของ บล็อกอะไรแล้วอ่ะ ที่มาจากในนรกอะนะ เฮ้ย แร่นี้มันต้องคราฟยังไงอ่ะ อ๋อ น่าจะประมาณนี้เนาะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ได้บล็อกมา3บล็อก ไม่ใช่บล็อก มันเป็นแร่ ต้นข้าวเราก็ได้มาด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้หยา ดูเหมือนว่ามันคราฟไม่ครบนะทุกคน โอ้ย ทำไงดีเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ดาบที่มาจากบล็อกนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เฮ้ย เอามาทำเป็นเคียวได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เฮ้ย แต่ว่ามันดีเลยนะทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มาครับเป็นขวานนี้ได้ด้วย ก็เอาเป็นขวานนี้ก็แล้วกัน นี่ เฮ้ย มี2อันเหรอ เฮ้ย ไม่จริงนะ จำได้นี่นะว่าผมมีแค่อันเดียวอ่ะ เฮ้ย ก็ ดีเหมือนกันนะทุกคน ก็เอาเนื้อไปย่างกันเลย ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนหรืออะไรผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ นี่ เฮ้ย มืดฝนนะ ผมก็ต้องขอเก็บนี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวนะ สามารถคราฟ นี่ได้ไหมอ่ะ ไฟแช็ก ไม่ได้นะ คราฟไฟแช็กไม่ได้ มันก็ต้องมีเหล็กใช่ไหม แต่มันจะอาจหายากหน่อย หรือหายากไปเลยนั่นแหละ ก็เราจะได้ขวานมาแล้ว แล้วก็ดาบมาด้วย ซึ่ง ไม่มี damage นะทุกคน <laughs> โอ้ย เป็นดาบที่ไม่มี damage ซะได้อะ แต่ไม่ใช่ปัญหา เฮ้ย อะไรเนี่ย ตัวอะไรอะทุกคน เฮ้ย นี่น่าสน น่าสน เดี๋ยวไปหาแร่เหล็กกันทุกคน เฮ้ย ถ้ำก็ไม่มีอะ แล้วจะพูดหาแร่เหล็กได้ยังไงอะ โถ บ้าจริงๆ เดี๋ยวก็ขอขุดไม้ก่อนแล้วกันทุกคน ขุดโคตรเร็ว ดูดิ ขุดโคตรเร็วเลย โอ้ย หาถ้ำก็ไม่เจออะ แล้วจะหาแร่เหล็กได้ไงอะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ถ้าไม่สามารถหาแร่เหล็กได้ ผมก็จะไม่สามารถเข้าประตูนรกได้นะทุกคน ตอนนี้ก็ บล็อก obsidian ก็มีเยอะแล้วนะทุกคนเนี่ย คือถ้าไปประตูมิติอะ คือมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะทุกคน ก็ต้องหาถ้ำให้ได้ก่อนอ่ะ เอ้ย ถ้ำหาไม่เจอ เฮ้ย หาเจอแล้วทุกคน โอ้ย ตอนนี้เราก็ได้บล็อกอันนี้มาแล้ว โอ้ เฮ้ย ได้มาแล้ว เฮ้ยเอ้ย torch ไม่มีอ่ะ torch ไม่มีทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวผมก็ขอ craft torch ก่อนนะ บังเอิญจริงๆเลยนะเนี่ย ที่พกไม้มาด้วย เฮ้ย น่ากลัวมากเลยนะทุกคนเสียงเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เออจริงสิผมย่างเนื้อไว้ที่บ้านด้วยอะทุกคนเอ้ย โธ่การหาแร่มันคืออุปสรรคใหญ่เลยนะทุกคน โอ้ย อ้าว มีไม้ตั้ง30บล็อกแล้วอ่ะ แล้ว เอามาทำเพื่ออะไร โธ่ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน แต่ก็ดีเหมือนกัน บล็อกไม้มันก็จะได้ทำเป็นทอส นานๆหน่อย เฮ้ย หาแร่โคตรยาก ไม่ใช่ว่าเข้าถ้ำแล้วจะหลงทางนะทุกคน มันก็ไม่แน่ มันก็อาจจะหลงทางได้นะทุกคน เฮ้ย โอ้ย ในนี้ก็ไม่มีอะไร ลองมองข้างบนดู ไม่มี มีแค่ต้นทานตะวัน เฮ้ย ไม่มี อะไรเนี่ย เฮ้ย ยังหาไม่เจออีก โอ้โหย ไม่นะ เฮ้ย หาแร่เหล็กไม่เจอทุกคน โอ้ย นี่ใช้ทอชจนหมดแล้วนะเนี่ย ยังหาไม่เจอ ว้าว แร่เหล็กอะไรมันจะหายากขนาดนี้ ว้าว ไม่น่าเชื่อ โอ้ย น้ำตาจะไหล หาโคตรยากทุกคน บ้า ถ้าเป็นแบบนี้มัน เฮ้ย แล้วจะเอาอะไรไปคราฟวะ บ้าไปแล้ว ก็ เฮ้ย ยังเจออีกถ้ำหนึ่ง ยังพอมีความหวัง โอ้ย ยังพอมีหวังทุกคน เฮ้ย เย้ เจอแร่เหล็กแล้ว โอ้ คิดถึงจังเลยแร่เหล็ก โอ้ย ก็แรงใช้ได้อยู่หน้าดาบเล่มนี้ เฮ้ย คิดถึงจังเลย แร่เหล็กจ๋า กลับมาหาป้าป๋าหน่อยเร็ว เฮ้ย ได้มาแล้ว อูน้ำตาจะไหล กว่าจะได้แร่เหล็กมา เฮ้ย ในนี้มีอะไรบ้าง ไม่เอ่ย โอ้ย ไม่มีเนาะ ก็ไปทางนี้ต่อเลย นี่ ไม่เจออะไรเลย เฮ้ย เจอแร่นี้อีกแล้วอ่ะ มันทำอะไรได้บ้างอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ทางตัน ทางตัน ว้าว เจ๋งจริงๆ เฮ้ย ได้นี่แล้ว ครับไฟแช็กได้แล้วทุกคน ว้าว แล้วจะทำยังไงต่อเนี่ย หายากนะเนี่ย เฮ้ย มันน่าจะมี นี่ เจอแล้วแร่เหล็ก เฮ้ย ผมเจอตัวนี้ด้วย ตีก็ตีไม่ได้อะ ตีไม่เข้าทุกคน โอ้โห เดี๋ยว จะต้อง คราฟ โต๊ะคราฟอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ต้องคราฟโต๊ะคราฟอีกแล้ว แล้วก็เอา นี่ อย่าทำไว้ นี่ แล้วก็เอามาใส่ไว้ เอ้ย 2 ตัว เฮ้ย ตีไม่ได้เลยทุกคน โอ้ย มันจะต้องใช้ pickaxe เหล็กอย่างเดียวแล้วทุกคน ช่วยไม่ได้ เฮ้ย เจอแร่อะไรด้วยอะทุกคน เฮ้ย เจอแร่แบบนี้อะทุกคน ว้าว สุดยอด เอ้ย อย่าเพิ่งไปไหนนะ มาแล้ว ได้ pickaxe เหล็กแล้ว อุ้ย ได้ pickaxe เหล็กแล้ว ว้าว ใช้โคตรเปลือง นี่ เฮ้ย ได้เพชรมาแล้ว2ก้อนตอนนี้ เฮ้ย เจอแร่เหล็กอีกแล้ว คือ pickaxe emerald นี่ก็ ใช้โคตรเปลืองเลยนะทุกคน คืออยู่ดีๆมันก็มี2อันนะนี่ โอ้ยทำไงดีอะ เฮ้ย ถ้าสามารถเล่น2คนได้มัน ถ้ามันเล่น2คนได้ก็ดีดิ ก็ ยังไงอะ จะได้แบ่งกันใช้นะ โอ้ย อะไรนี่ ก็ต้องทิ้งไว้ที่นี่แล้วเลยนะ เอามา นี่ แล้ว นี่เผาได้ไหมอะ เฮ้ย เผาได้อะ เฮ้ย เผาได้ทุกคน ตกใจอะไรนี่ โอ้ย แร่เหล็กก็หาไม่เจอ แต่ก็โชคดีไปอย่างหนึ่งนะ ก็ได้แร่เพชรมาด้วย ตามนี้อะนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ครับเป็นอะไรได้บ้างอะ อู้ ว้าว สุดยอด เฮ้ย ทั้งหมดมีเกียนน่ะ เอ้า ชุดก่อนนี้มีเกียนน่ะ นี่ก็ประมาณ8ช่อง นี่ก็5ช่อง นี่ก็4ช่อง แล้วก็นี่7ช่อง หรือถูกไหมวะ น่าจะใช่ น่าจะครบนะทุกคน 5อันแล้ว เราต้องเอา ชุดเกราะก่อนนะ เฮ้ย รองเท้า เอามาก่อน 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 นี่ได้มาแล้วรองเท้า เฮ้ย ได้รองเท้ามาแล้วก็จะได้ชุดเกราะแล้วตอนนี้ โอ้ เป็นการเผาที่โคตรนาน เอ้ย เดี๋ยวต้องคราฟทอชอีก เฮ้ย 6อัน มันต้องเหลืออีก2อันดิ ใช่ไหม 7แล้วก็8 8อัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ได้มาแล้วชุดเกราะ เย้ ก็ประมาณนี้เลยชุดเกราะแบบนี้ เอามา พอแค่นี้ก่อน เอาของไม่มีก็ เดี๋ยวนะ ทิ้งไปก่อน นี่ ทิ้งไปก่อนเลย ก็ อ้าว <laughs> ลืมครับ ทอช โอ้ย มั่วไปหมด เฮ้ย ทิ้งไปซะ ทิ้งไป ทิ้งไป เอ้ย แล้วก็ทิ้งไป นี่ไม่ต้อง เฮ้ย ได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะทุกคน เฮ้ย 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 โอ้ย เอ้ย หาทางออกไม่เจอเลยทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอด EP 2 นะ ทุกคน ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนคนดูที่เข้ามาใหม่นั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเนาะ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเอง สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไซโยนาระ แล้วเจอกันทุกคน